เย้ ฉันบ้านจน โอ้นายบ้านจนอย่างนั้นเหรอไม่ต้องเป็นห่วงไปเจ้าบุคคลที่น่าสมเพชฮะไม่จริงนั่นมันเสียงจากสวรรค์ใช่แล้วฉันเองเสียงจากสวรรค์เทวดาประจำตัวแกที่คอยจ้องมองดูชีวิตอันสมเพชของแกยังไงล่ะแกเห็นตัวเลข50บนหัวแกนั่นไหมใช่แล้วนี่เป็นจำนวนพรที่แกสามารถขอได้ในชีวิตนี้ <gasps> Really จริงเหรอสิ่งเดียวและสิ่งแรกที่ผมอยากจะได้นั่นก็คือ Money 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 อู้ดูนี่สิคุณผู้ชม ผมได้เงินจริงๆด้วยเว้ยขอขอบคุณนะครับเทวดาจากสวรรค์ Oh my god By the way คุณผู้ชมในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมนี้ Make a Wish นี่เป็นเกมที่ผมนั้นอยากทำให้มันเกิดขึ้นกับตัวผมในชีวิตจริงมากๆเกมนี้ผมเพียงแค่เรานะครับพิมพ์ไปในแชทเว้ยว่าคุณนั้นอยากจะได้อะไรเทพเจ้าที่นั่งมองคุณด้วยความสมเพชนะครับเขาก็จะให้ของสิ่งนั้นคุณมาเป็นยังไงคือแบบชีวิตคุณบัดซบมามากพอแล้วไงนะครับพระเจ้าเห็นแล้วแบบโอ้ my god ชีวิตมึงน่าสงสารมากอยากได้อะไรบอกมาเลยกูประทานให้มึงทุกอย่างแต่ว่าในชีวิตจริงนะครับมันไม่เป็นอย่างนั้นคือแบบขอพรไม่ได้ไงชีวิตเน่ายังไงก็เน่าอยู่อย่างนั้น <laughs> แม่งโซแซดว่ะ นอกจากเงินแล้วอยากได้อะไรอยากได้บ้านใช่ผมอยากได้บ้าน house Give me house ผมบอกว่า house ดูเหมือนเกมนี้จะไม่เข้าใจนะครับในสิ่งที่ผมอยากได้ผมอยากได้แมวสักตัวหนึ่งว้าวนี่ไงได้แมวมาละหนึ่งตัวเย้ ผมอยากได้ดาบคุณผู้ชม นี่ดาบเราก็ได้มาเหมือนกันจ้าตายซะแก มีอย่างอื่นอีกไหมผมอยากได้ฟอปป้า ไม่เกินปืนก็ไม่ได้เหรอวะคือนอกจากเงินแมวดาบแล้วผม จะเสกอะไรได้อีกวะ คุณผู้ชมช่วยผมคิดหน่อยอยากได้โต๊ะ โอเคได้โต๊ะมาแล้ว แล้วยังไงอะผมอยากได้บ้านบ้านแบบเป็นหลังอะอยากได้บ้านเป็นหลังเฮ้ย รถไง อยากได้รถ sport car Stop dude มีอะไรที่กูอยากได้แล้วมันขอได้แบบจริงๆบ้างเนี่ย Yeah guys ผมอยากได้เค้กผมก็ได้มาเลยเค้ก1ชิ้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมสามารถซื้อ game pass ได้ว่ะ Massive Item ไอเทมจะขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดเราเติมคำด้านหลังนะครับเช่น Big Money Big Cake อะไรประมาณนี้เราน่าจะได้แบบว่าของที่ชิ้นใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือในตามความคิดผมนะแล้วผมก็ซื้อ Weapon Pack Big Money Big ว้าว Big Money เฮ้ยนี่ได้เค้กมาด้วยกินนมนมนมผมมองว่ามันใหญ่ได้มากกว่านี้ Massive Money อู้ใหญ่จริงๆด้วย โคตรใหญ่ Massive Cake <laughs> Yummy แล้วถ้าผมอยากจะได้แฟนล่ะ เขาจะเสกแฟนให้ผมหรือเปล่า I want girlfriend. โอเค that's it guys เกมนี้นะครับเขาไม่ให้ girlfriend ผมมาเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมต้องการ drum gun yes ปืนมาเฟียอะ นี่มันหายไปไหนวะ เอามาอีกทีหนึ่ง drum gun what drum gun มันต้องมีตัวขีดด้วย แล้วผมใช้ไม่ได้คุณผู้ชม rocket launcher yes ผมได้มาแล้ว เฮ้ย คุณผู้หญิงคนนี้ดันได้ปืนกู เอามาเดี๋ยวนี้ เอาปืนผมมาเดี๋ยวนี้ คุณหยุดเดี๋ยวนี้แหละมันไงล่ะ Gun no no gun <laughs> no gun เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณผู้หญิงคนนี้เขาเสกดาบมาว่าจะ PVP ฮึบ quick scope จะตายเอาอ้าวพอละพอละ ผมพยายามจะไม่ไปยุ่งวุ่นวายคนอื่นนะครับทำไมเขาขอขี้กันวะ Massive poop ว้าว this is epic เฮ้ย มีคนขอ Robux ว่ะ Robux I want Robux จริงๆ มันก็เป็น money ธรรมดาเนาะคุณผู้ชม อยากได้ดาบซอส เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้นะ อย่าเข้ามาใกล้ เอ้ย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  no no อย่าทำแบบนี้สิ เฮ้ย จะ PVP เหรอ swing twing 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 เป็นยังไงเหรอฮะ ผมอยากฆ่าเธอตายนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมขอ Death Note ใช่ ผมอยากได้ Death Note ผมจะได้ไปแก้แค้นคุณผู้หญิงคนนั้น ดูนี่สิ Give me Robux คุณผู้หญิงคนนี้จะปล้นคนอื่นอย่างนั้นเหรอฮะ เธอหยุดเดี๋ยวนี้ ฉันมี RPG ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยฮึบ ยิงแม่งเลยอ้อหยุด อย่าเข้าใกล้ อุ้ยทำไมไอ RPG มันชอบยิงใส่ตีนกูนักหนาวะมันยังไงนะฮะ Floppa เอ้ย นายอยากได้ Floppa มันกับเราเลยเพื่อน No คุณผู้หญิง no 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 เนี่ย Giant Laptop <gasps> Gaming PC เขาขอ Gaming PC คุณผู้ชม ผมอยากได้บ้าง Gaming PC ไม่ได้ว่ะ Massive Laptop โอ้ คอมขนาดใหญ่ โอ้ เป็นยังไงล่ะ กู gaming นะเว้ย คนที่เขาขออะไรวะ ขอเตียงเหรอ ลองพิมพ์ดูบ้าง Bed เอ้ยเจ๋งว่ะ ผมชอบว่ะเกมนี้ เหมาะสำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ผมเห็นคนขอซอมบี้อยู่เอาละซอมบี้ เอ้ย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  gaming setup <laughs> ไม่มีเพื่อน นายได้ซอมบี้ไปก่อน โอ้โห ซอมบี้โคตรแรง กัดทีนึงแบบเกือบตายอ่ะ เฮ้ย ไอซอมบี้นี่มึง เลิกตามกูได้แล้ว มันไม่ตายด้วย Are you kidding me เออ ให้มันได้อย่างนี้ พิมพ์ไปที่ massive zombie ซอมบี้ยักษ์ไม่มีว่ะ Big zombie Big no 20 ซอมบี้เสียใจด้วยไม่มีคุณผู้หญิงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ สอนเอาอีกแล้ว คุณผู้หญิงคนนี้มันจะ PVP ผมว่า ผมจำเธอได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ อย่า หน้าดำ <laughs> หน้าดำ <laughs> หน้าดำไปดิ อย่างนี้ผมรักโลกได้ไหม Tree Oh my god Team Tree guys look at this Team Tree เฮ้ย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 มีคนแม่งเสกซอมบี้จากข้างบนตรงนั้น มึงนะมึง จะมาสร้างความเสียหายให้กับที่นี่อย่างนั้นเหรอ แกไม่มีสิทธิ์มาสร้างความเสียหายให้กับที่นี่ เจ้าเทิม Giant Tree ว้าว Team Tree ถูกใจสิ่งนี้นะครับ เอาจริงๆนะครับ มันก็จำกัดพรให้เราเล่นอยู่นะ จริงๆเกมนี้เราสามารถเติมซื้อพรได้ด้วย 150 พรคุณผู้ชม สุดยอดไปเลย แล้วผมนั้นก็จะแบบสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นโดยการปล่อยซอมบี้มารัวๆดีไหมผมอยากรู้ไอ้นี่มันคืออะไร มันสามารถลอยได้เว้ย ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับจะชอบแบบเสกซอมบี้แบบนี้ออกมารัวๆ เพื่อสร้างความเสียหายระดับสูงสุดคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร แล้วซอมบี้มันกินกันเองด้วยนะดูดิ โคตรทุเรศ ได้อะไรกว่า bomb โอเค ผมสามารถเอา bomb ได้ slingshot ได้ paintball gun ได้ เดี๋ยวผมจำไว้ Bomb yes paintball gun yes slingshot ดู อยากจะรู้คือแต่ละอย่างเนี่ย คือมันเถื่อนหรือเปล่า เอวโอ้โหไอ้ stop น่าจะทำอะไรน่ะ เดี๋ยวโดนหนังกระติกยิงนะเว้ย เป็นไงล่ะ รุนแรงอะรุนแรงกลัวเลยกลัว โอ้ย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 เจ้าหมอนี่แม่ง <laughs> ขี่เตียงมาหากู <laughs> เฮ้ยยังเถื่อนออกจากเกมเลย <laughs> ดูเจ้าหมอนี่ต้องการ AK เฮ้ยต้องการ fly เฮ้ยผมเองก็อยากจะบินได้เหมือนกันนะ fly no บินไม่ได้ ต้องการ God ไม่ได้ ต้องการปีก เออ ต้องการ T-Rex เฮ้ยเพื่อน ขอเราลองปืนเพนบอลหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ มันอะไรวะเนี่ย Paintball gun บราบราอุ้ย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 ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ผมล้อเล่น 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 เราแค่ล้อเล่นนิดเดียวเอง เดี๋ยวกูยิงสิมึงเรื่อยๆเลยเว้ย มาเล่นปลากลัวดีกว่าเว้ยเขามีดาบเอาจริงๆนะครับ ผมมี RPG ถ้าเกิดไม่หยุด ผมจะทำการยิงใส่คุณ เออ นั่นแหละ ไป สุดยอด What is that?
Oh my god นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่คนเล่นเยอะแป๊บนึงปิดเสียงเพลงก่อน What is that นี่ต้องการโลกเหรอ โอ้โห เกม lag เลยคุณผู้ชม เขาขออะไรของเขากันวะ ต้องการโลก เออเนี่ย <laughs> มีใครอยากได้โลกบ้างคุณผู้ชม ลองดูนะ monkey ก็จะได้ลิงโง่ๆแบบนี้มาเนี่ยนะ คือแบบแต่ละอย่างค่อนข้างที่จะไร้ค่านะครับเฮ้ยเจ๋งว่ะ ดูดิมันแบบเป็นห้องเป็นห้อง ถึงแม้ว่าจะสร้างมาแบบยังไงอะจะมีแค่โต๊ะเตียงแล้วก็มี toilet มีเก้าอี้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูดิ แต่ว่าเขานั้นพยายามที่จะสร้างบ้านเป็นหลังเป็นหลังเลย แล้วก็จะเปิดเป็น hotel ปล่อยให้คนอื่นเช่า เอาล่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับเกมเกมนี้คุณผู้ชมครับ ผมมองว่าทีมทรีก็ผมจะต้องถูกใจนะครับกับสิ่งที่เขานั้นเห็นตรงหน้า ถ้าเกิดคุณก็ผมสามารถขอพรได้ 252 ข้อ คุณอยากจะขออะไร พิมพ์มาบอกผมในคอมเมนต์นะครับ แล้วผมจะไม่อ่านเหมือนเดิม วันนี้เราไปแล้ว บ๊ายบาย